ไขปมผ่านเลนกรณีคดีของน้องกอหญ้าซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่สะเทือนใจและได้รับความสนใจจากสังคมไทยอย่างกว้างขวางครับโดยเฉพาะผู้ที่สนใจเรื่องของโรคหลังความตายเป็นพิเศษ กรณีที่เด็กหญิงวัยสี่ขวบนั้นคือน้องกอหญ้านอนเฝ้าศพของแม่ที่เสียชีวิตภายในบ้านเป็นเวลาหลายวันก่อนที่ผู้คนนั้นจะรู้ตัวเหตุการณ์นี้ครับน้องกอหญ้าถูกพบอยู่ข้างศพของแม่เรื่องราวความน่าประหลาดใจเกิดขึ้นก็คือน้องกอหญ้ายังใช้ชีวิตอยู่อย่างปกติเหมือนมีคนคอยมาเล่นและคอยป้อนนมให้ตามปกติครับ ซึ่งกว่าคนจะได้ทราบก็เป็นเวลาหลายวันด้วยกันนะฮะสำหรับแม่ของน้องกอหญ้านั้นเสียชีวิตจากอาการป่วย จนกระทั่งนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจและหน่วยกู้ภัยเข้ามาตรวจสอบเนื่องจากได้รับแจ้งว่ามีการขาดการติดต่อจากญาติและเพื่อนฝูงไปหลายวัน จากการรายงานที่ได้รับน้องกอหญ้าได้อยู่กับศพของแม่โดยที่ไม่ทราบว่าแม่ตัวเองได้เสียชีวิตแล้วโดยเธอยังคงใช้ชีวิตอยู่ภายในบ้านตามปกติและไม่ได้ออกไปขอความช่วยเหลือจากใคร ทำให้เป็นเหตุการณ์ที่ทั้งสะเทือนใจ แล้วก็เรียกความสนใจจากสังคมนะครับถึงความลำบากและความเปราะบางของเด็ก ในสถานการณ์ที่ยากลำบากเช่นนั้นแต่หลังจากการตรวจสอบเบื้องต้นไม่พบว่าการเสียชีวิตของแม่เกิดจากเหตุการณ์รุนแรงนะครับหรือว่ามีการกระทำทางผิดกฎหมายใดๆที่เกี่ยวกับการฆาตกรรมซึ่งก็แสดงให้เห็นแล้วว่าเป็นการเสียชีวิตจากสาเหตุธรรมชาติในตอนนั้นเองสถานีวิทยุพิทักษ์สันติราษฎร์หรือสวพเก้าหนึ่งได้รับแจ้งจากคุณเฉลิมรัตน์วงศ์พฤษซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญู เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นภายในซอยประชาอุทิศ สี่สิบสี่ แยก หก บ้านเลขที่ แปดสิบหกทับสี่ร้อยสามสิบเจ็ด ซึ่งตอนนั้นเป็นทาวน์เฮาส์สามชั้นครับ ภายในห้องนอนชั้นที่สองของบ้านพบศพผู้เสียชีวิตหนึ่งรายอายุประมาณ สี่สิบ ปีสวมชุดนอนสีขาวและนอนเสียชีวิตอยู่บนที่นอนคาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วประมาณ สามถึงสี่ วันโดยที่มีเด็กหญิงอายุประมาณ สี่ ขวบนอนกอดศพอยู่ข้างๆ ในตอนนั้นเองพันตำรวจตรีทรงวุฒิเชื้อพลากิจสารวัตรสอบสวนสน.ราชบุรณะก็ได้ให้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับว่าหญิงที่พบว่าเสียชีวิตแล้วคือนางอ่อนนัดดาไทยสกุลทองทราบอายุต่อมาในณขณะนั้นก็คืออายุ สามสิบหก ปี และเสียชีวิตมาแล้วประมาณสี่วันข้างศพพบลูกสาวของผู้ตายที่ชื่อว่าเด็กหญิงกฎชกรไทยสกุลทองอายุน้องกอหญ้าตอนนั้นครับอายุสามปีเฝ้าศพอยู่ไม่ห่างและภายในบ้านก็ไม่มีร่องรอยของการรื้อค้นทรัพย์สินแต่อย่างใดจากการสอบถามเพื่อนบ้านทำให้ทราบว่าก่อนเกิดเหตุเห็นเด็กหญิงเนี่ยเดินอยู่บนชั้นบนของบ้านเพียงคนเดียวและไม่พบแม่ของเด็กประกอบกับผู้ตายเนี่ยไม่ไปทำงานมาแล้วหลายวันจึงเรียกพี่สาวผู้ตายมาตรวจสอบและเมื่อเปิดประตูเข้าไปในบ้านก็ได้กลิ่นเหม็นเน่า และเมื่อได้ขึ้นไปดูที่ห้องนอนชั้นที่สองนะครับของบ้านก็พบศพผู้ตายพร้อมกับลูกสาวดังที่ปรากฏในภาพแล้วก็ที่เป็นข่าวนั่นเองครับ ทั้งนี้เมื่อผู้สื่อข่าวนะครับสอบถามไปยังน้องกอหญ้าว่าออกมาจากห้องนอนได้อย่างไร น้องกอหญ้าก็ตอบไปว่าเมื่อกี้แม่เปิดประตูให้หนูให้หนูเนี่ยออกมาหาอาอีแล้วก็ยังเล่นกับหนูอยู่เลยเรื่องนี้ครับสร้างความประหลาดใจให้กับผู้สื่อข่าวและเพื่อนบ้านที่มายืนมุงดูว่าเป็นไปได้อย่างไรในเมื่อนางออนนัดดาได้เสียชีวิตไปแล้ว แถมประตูห้องก็ยังล็อกประตูมุ้งลวดด้านหน้าก็ยังล็อกอยู่อีกด้วยซึ่งเรื่องนี้ยิ่งทวีคูณความเชื่อเข้าไปอีกนะครับตรงป้าของน้องกอหญ้าที่รับดูแลน้องกอหญ้าในเบื้องต้นไปแน่นอนนะครับบอกว่าน้องสาวเนี่ยก็คือแม่ของน้องกอหญ้ามาเล่นกับลูกทั้งคืนครับพอป้าดุว่าจะไม่เลี้ยงลูกให้นะกลิ่นคาวๆก็ได้หายออกไปจากบ้าน ผู้สื่อข่าวรายงานว่านางจุฑามนไทยสกุลทองซึ่งเป็นป้าของน้องกอหญ้าหรือพี่สาวของผู้เสียชีวิตก็บอกว่าเมื่อเอาน้องกอหญ้ามาเลี้ยงดูที่บ้านครับพบว่าเมื่อคืนที่ผ่านมานั้นน้องสาวมาหาลูกแล้วก็มาเล่นกับลูกตลอดทั้งคืนจนตนเนี่ยไม่ได้หลับไม่ได้นอนบอกกับนักข่าวว่าเหมือนจะได้กลิ่นตลอดเวลาเลยเหมือนมีกลิ่นน้ำเหลืองตลอดเวลาเป็นกลิ่นคาวๆพอตอนเช้าก็ถามน้องกอหญ้าว่าแม่มาหาไหมน้องก็บอกว่าเมื่อคืนนี้หม่าม้ามานอนกอดด้วยทั้งคืนก็บอกน้องสาวไปว่าอย่ามาทำแบบนี้ไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ช่วยดูลูกจะให้ลูกไปอยู่ที่อื่นจะเอาไปให้คนอื่นเลี้ยงป้าของน้องกอหญ้าบอกว่าพอเริ่มทำเสียงดุๆใส่ก็เหมือนเขากลัวนะก็ไม่ได้กลิ่นอีกเลย เรื่องราวของน้องกอหญ้านอกจากจะสะเทือนใจแล้วนะครับแน่นอนว่ายังมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องวิญญาณและความเชื่อทางไสยศาสตร์ในสังคมไทยที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับกรณีนี้ด้วยโดยเฉพาะในปัจจุบันนะครับเรื่องทางไสยศาสตร์และก็เรื่องของการผูกดวงเนี่ยก็เป็นเรื่องที่กลับมาฮอตฮิตกันอีกรอบหนึ่งนะฮะ ความเชื่อเรื่องแม่ซื้อเรื่องนี้เกี่ยวยังไงสำหรับเด็กเล็กคนไทยในชนบทหรือว่าผู้ใหญ่หลายคนอาจจะเชื่อในเรื่องของแม่ซื้อ นั่นแหละครับแม่ซื้อในที่นี้คือหมายถึงว่าเวลาเราทำอะไรเราก็จะนึกถึงแม่ซื้อหรือแม่ซื้อมาคอยช่วยเราอะไรประมาณนั้นนั่นเองเป็นเทพที่คอยดูแลเด็กตามความเชื่อดั้งเดิมการที่น้องกอหญ้าไม่เป็นอันตรายแม้จะอยู่ข้างศพแม่เป็นเวลานานโดยไม่มีอาหารหรือว่าการดูแลอย่างเพียงพอบางคนอาจจะเชื่อว่ามีแม่ซื้อหรือวิญญาณบางอย่างคอยปกป้องเธออยู่ก็เป็นได้สุดท้ายครับความเชื่อเกี่ยวกับสัญญาณจากคนตายหลายคนเนี่ยเชื่อนะครับว่าคนตายอาจจะพยายามส่งสัญญาณหรือว่าบอกใบ้ให้ผู้ที่ยังมีชีวิตรับรู้เช่นการทำให้คนรอบข้างฝันถึงหรือเกิดเหตุการณ์แปลกๆเช่นเสียงหรือว่ากลิ่นที่ผิดปกติแต่ในกรณีของแม่น้องกอหญ้าไม่มีใครสังเกตเห็นสิ่งเหล่านี้ก็ทำให้บางคนบางกลุ่มเนี่ยเชื่อว่าวิญญาณของแม่ก็อาจจะยังคงอยู่เพื่อดูแลลูกจนกว่าจะมีใครสังเกตเห็นแล้วค่อยจากไปนั่นเองครับ